ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ในคาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องของ array ไปแล้วนะครับว่า array คืออะไร เรามาทวน array กันนิดนึงนะครับ array เนี่ยนะครับก็เป็นตู้ลิ้นชัก 1 ตู้ที่มีหลายลิ้นชักย่อยนะครับ โดยที่แต่ละลิ้นชักเนี่ยสามารถเก็บค่าได้1ค่า หรือเปรียบเสมือนเป็นตัวแปร 1 ตัวแปรเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็แต่มีเงื่อนไขนิดนึงว่าข้อมูลทุกตัวใน array เนี่ยต้องเป็นชนิดเดียวกันนั่นหมายความว่าถ้าลิ้นชักแรกเก็บเป็น int ทุกลิ้นชักจะต้องเป็น int ทั้งหมดนะครับ จะไม่สามารถแบบลิ้นชักแรกเป็น int ลิ้นชักที่ 2 เป็น string ลิ้นชักที่ 3 เป็น double ได้ ถ้าเป็น double ต้อง double ทั้งหมด ถ้าเป็น int ต้องเป็น int ทั้งหมด ถ้าเป็น string ต้องเป็น string ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ลิ้นชักแต่ละลิ้นชักก็จะมีหมายเลขระบุอยู่ ซึ่งจะเริ่มที่หมายเลข0นะครับ ทีนี้เนื้อหาในวันนี้นะครับจะขอมาต่อเรื่องของ string นิดนึงนะครับ ข้อมูลประเภท string เนี่ยหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วว่าข้อมูลประเภทนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ใช้เก็บพวกข้อความใช่ไหมครับ พวกข้อความ นะครับ พวกข้อความ ซึ่งตัว string เองเนี่ยนะครับ มันเป็นข้อความยาวๆ จริงๆแล้วเนี่ย string เนี่ยก็เป็น array อันหนึ่งนะครับ เป็น array อันหนึ่งที่ 1 ช่องเก็บตัวอักษร 1 ตัวเอาไว้นะครับยกตัวอย่างนะดูโค้ดนี้ประกอบนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับในบรรทัดแรกเนี่ยครับครูประกาศตัวแปร string นะชื่อว่า name นะครับ ตัวแปร name เนี้ยเป็นตัวแปรประเภท string ครับโอเค แล้วก็ให้ค่าเริ่มต้นเป็นคำว่า bossa นะครับ หลังจากที่เราประกาศตัวแปร name แล้วเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลที่ได้จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือเป็นตัวแปร name 1ก้อน ที่ข้อมูลข้างในเนี่ยเป็น array นึกออกไหมครับ เป็น array 1ช่อง เก็บตัวอักษร 1 ตัว นั้นช่องหมายเลข0ก็จะเก็บตัว b หมายเลข1เก็บตัว o หมายเลข2เก็บตัว s หมายเลข3เก็บตัว s และหมายเลข4เก็บตัว a นะครับผม ทีนี้นั่นแหละครับ สังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้ว string เนี่ยมันเป็น array แต่เป็น array of char คือ 1 ตัวลิ้นชัก 1 ลิ้นชักเนี่ยเก็บตัวอักษร 1 ตัวนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว string เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้คล้ายกับ array แทบจะทุกประการเลยยกตัวอย่างบรรทัดถัดไปนะครับ สมมติว่าเราสั่งคำสั่ง console.writeLine name แล้วก็ขอช่องหมายเลข0นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะนำข้อมูลของลิ้นชัก name ช่องหมายเลข0ซึ่งก็ตรงกับตัวอักษร b โชว์ออกมานะครับเห็นไหมครับตรงกับตัวอักษร b โชว์ออกมาฉะนั้นเนี่ยหน้าจอก็ต้องโชว์อักษร b ออกมานะครับ เช่นเดียวกันกับบรรทัดถัดไป สมมติว่าเราใช้คำสั่ง console.writeLine name 4ลบ3 4ลบ3มันได้ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแสดงค่าของ array name ช่องหมายเลข 1 ออกมา ซึ่งช่องหมายเลข 1 ก็ตรงกับตัวอักษร O ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องโชว์อักษร O ออกมาทางหน้าจอครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือว่าสมมติว่าในบรรทัดถัดไปครูใช้คำสั่ง name ช่องหมายเลข4นะซึ่งถ้าเกิดจากที่เราเห็นเนี่ยช่องหมายเลข4มันเก็บตัวอักษร A อยู่ถูกไหมครับ เราอยากจะแก้ค่ามันให้กลายเป็นอักษร M ถ้าทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลเพียงช่องเดียวใน string ได้นะครับ ไม่ทำไม่ได้นะนี่จะ error ทันทีนะครับ ไม่สามารถแก้ค่าอักษรใดอักษรหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนอยากจะใช้ นักเรียนต้องแก้ทั้งหมดนะดังข้างล่างคือต้องใช้คำสั่งว่าตัวแปร name เท่ากับ bossm นะ bossm ต้องแก้ทั้งหมดไม่สามารถแก้ช่องใดช่องหนึ่งได้นะครับ สรุปก็คือ string เนี่ยนะครับก็จะเปรียบเสมือนจริงๆไม่ใช่เปรียบเสมือน string ก็คือข้อมูลชนิดข้อมูลที่เป็น array เลยนะครับ โดยที่เป็น array of char คือช่องย่อย 1 ช่องเก็บตัวอักษร 1 ตัวนะครับ สามารถใช้คำสั่งเป็นชื่อตัวแปรตามด้วยหมายเลขช่องเนี่ยในการทำมาหากินอย่างอื่นได้ปกตินะครับจะลองยกตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สมมติว่าครูอยากจะเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบว่าข้อความที่รับเข้ามานั้นเนี่ยมีอักษร A อยู่กี่ตัวนะครับ เราก็นึกภาพถ้าเราอยากจะเช็คว่ามีอักษร A อยู่กี่ตัว เราก็ต้องไล่ไปเปิดลิ้นชักทีละลิ้นชักถูกไหมครับ เราก็ดูว่าเฮ้ยลิ้นชักแรกตัวอักษร A หรือเปล่า ลิ้นชักที่ 2 ตัวอักษร A หรือเปล่า ลิ้นชักที่ 3 ตัวอักษร A หรือเปล่านะครับฉันก็ต้องใช้ for อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยในการวน loop นะครับเริ่มต้นสมมติมีโค้ดมาแล้วว่า console.write input word นะแล้วก็ประกาศตัวแปร word เป็นตัวแปรชนิด string นะครับ แล้วก็ read line ค่าออกมานะก็จะได้หน้าจอคร่าวๆเป็นอย่างนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็คือมีตัวแปร word ตัวแปรหนึ่งนะครับมารอไว้แต่ว่ายังไม่มีค่าอยู่ข้างในและหน้าจอเนี่ยก็เนื่องจากว่ามี console.write input word ก็เลยมีข้อความว่า input word โชว์ออกมาทางหน้าจอนะครับ สมมติว่าครูพิมพ์เนี่ยในคำสั่ง console.readline เนี่ยครูพิมพ์คำว่า manager เข้าไปนะ manager ก็ต้องถูก read line เก็บใส่ตัวแปร word ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในตัวแปร word ก็เลยมีข้อความว่า manager อยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย string มันเป็น array ครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เก็บอยู่ใน word เนี่ยมันจึงเป็น array of char คือ 1 ช่องเก็บ char 1 ตัวนั้นช่องหมายเลข0เก็บ m หมายเลข1เก็บ a หมายเลข2เก็บ n ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหมายเลข6เก็บ r นะครับโอเค ทีนี้เราอยากจะมาลองไล่นับแล้วว่ามีอักษร A อยู่กี่ตัว เราก็ต้องเริ่มเปิดทีละลิ้นชักถูกไหมครับ เปิดลิ้นชักหมายเลข0ดูว่ามีอักษร A ไหม เปิดลิ้นชักหมายเลข1ดูว่ามีอักษร A ไหม เปิดลิ้นชักหมายเลข2ดูว่ามีอักษร A ไหมนะครับ มันก็เนื่องจากว่าจะไล่ไปทีละช่อง ก็เลยใช้คำสั่ง for แต่ว่าก่อนที่จะใช้ for ได้ก็ประกาศตัวแปรให้เรียบร้อยนะครับ ประกาศตัวแปร i เกิดขึ้นมา แล้วก็ตัวแปร count เพื่อที่จะนับว่ามีอักษร a กี่ตัวครับเริ่มเปิดทีละลิ้นชักเลยดีกว่า นะครับ นี่นะ i ตัวแปร i เกิดขึ้น ตัวแปร count เกิดขึ้น ซึ่งตอนแรกให้ count เป็น0ไว้ก่อน นะครับ เริ่มวน for ก็เหมือนเดิมครับ เซตค่า for ให้ i เริ่มต้นที่ลิ้นชักหมายเลข0ตราบใดที่ i ยังน้อยกว่าความยาวของ word ก็ให้ค่า i เพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบแรก i ก็จะเป็น0รอบถัดไป i เป็น 1 รอบถัดไป i เป็น 2 i เป็น 3 i เป็น 4 i เป็น 5 เรื่อยไปจนกระทั่ง i เป็น 6 พอ i เป็น 7 ปุ๊บก็จะออกจาก loop นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย i ก็จะเปิดทีละลิ้นชักลิ้นชักลิ้นชักแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใน for เราก็มีคำสั่ง if ดักเพื่อเช็คว่าเฮ้ยในลิ้นชักเราเนี่ยเป็นอักษร a หรือเปล่า เพราะฉะนั้นครูก็เลยเขียนว่า if word ช่องที่ i เป็นอักษร a ถูกไหมครับ if word ช่องที่ i เท่ากับเท่ากับอักษร a เนี่ยเห็นไหมครับ ก็เช็คว่าในลิ้นชักช่องที่ i เนี่ยเป็น a หรือเปล่า ถ้าใช่ทำไงครับ ถ้าใช่ก็ให้ count เพิ่มอีก 1 ก็เลยเป็น count กับ count บวก 1 นั่นเองนะครับ สุดท้ายเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเปิดทีละชนิดทีละลิ้นชักและ i เป็น 0 เช็คซิ word 0 เป็น a ไหม ถัดไป i เป็น 1 เช็คซิ word ช่องหมายเลข 1 เป็น a ไหม ถัดไป i เป็น 2 เช็คซิว่า word ช่องหมายเลข 2 เป็น a ไหมไล่ไปจนกระทั่ง i เป็น 6 ก็เปิดลิ้นชักช่องหมายเลข 6 เช็คซิ word ช่องหมายเลข 6 เป็นอักษร a ไหม พอ i เป็นหมายเลข 7 ก็ออกจาก loop นะครับนะถ้าใช่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอักษร a ก็ให้เขาบวกเพิ่มอีก1นะสุดท้ายเมื่อเขาบวกครบทุกช่องแล้วนะครับ ก็ write line ค่าออกไปว่ามีอักษร a กี่ตัว นะครับ เดี๋ยวเราลองมารันโปรแกรมกันคร่าวๆนะครับ ใน for นะ ใน for รอบแรก i เป็น0ถูกไหมครับ i เป็น0เนี่ย word มันก็จะไปเปิดลิ้นชักช่องหมายเลข0ซึ่งเจออักษร m อักษร m ไม่ใช่อักษร a เพราะฉะนั้นเขาไม่บวก อย่างนั้น i ก็จะเพิ่มรอบถัดไป i ก็จะเปลี่ยนค่าเป็น 1 พอ i มีค่าเป็น 1 ปุ๊บ มันก็จะไปเปิดลิ้นชักหมายเลข 1 ซึ่งตรงกับอักษร a ถูกไหมครับ พอเป็นอักษร a ปุ๊บ เฮ้ย ใน if เนี่ยมันเป็นจริง เพราะในลิ้นชักของ word ลิ้นชัก word หมายเลข 1 เป็นอักษร a จริง ๆ ก็เลยต้องให้เขาเท่ากับเขาบวก 1 เขาก็เลยกลายเป็น 1 1 เสร็จปุ๊บ i ก็เพิ่มค่า i กลายเป็น 2 i เป็น 2 ปุ๊บก็ไปเปิดลิ้นชักหมายเลข 2 ซึ่งตรงกับอักษร n ปรากฏว่าอักษร n ไม่ใช่อักษร a ก็ใน if ก็จะไม่เข้านะครับ ก็รอบถัดไป i เพิ่มค่าเป็น 3 พอ i เป็น 3 ปุ๊บก็ไปเปิดหมายลิ้นชักของ word หมายเลข 3 ซึ่งก็เจออักษร a อีก พอเจออักษร a ปุ๊บคราวนี้ if มันก็จะเป็นจริงแล้ว เพราะว่าลิ้นชักหมายเลข 3 ของ word เป็นอักษร a จริงๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าใน if เขาจาก 1 ก็จะเพิ่มค่ากลายเป็น 2 ถูกไหมครับ จบปุ๊บก็ไป i ก็จะเพิ่มค่ากลายเป็น 4 พอเป็น 4 ปุ๊บไปเปิดลิ้นชักหมายเลข 4 เจออักษร G อักษร G ไม่ใช่ A เพราะฉะนั้นเขาไม่เพิ่ม i เพิ่มค่าอีก 1 กลายเป็น 5 i เป็น 5ปุ๊บไปเปิดลิ้นชักหมายเลข 5 ซึ่งเจอกับอักษร e อักษร e ไม่ใช่อักษร a เพราะฉะนั้นเขาไม่บวก จากนั้นก็ i เพิ่มค่าอีก 1 i กลายเป็น 6 i เป็น 6 ไปเปิดลิ้นชักหมายเลข 6 ตรงกับอักษร r ชื่ออักษร r ไม่ใช่อักษร a เพราะฉะนั้นเขาไม่เพิ่ม ก็ i เพิ่มค่ากลายเป็น 7 พอ i มีค่าเป็น 7 ปุ๊บ มันก็จะออกจาก loop ถูกไหมครับ เพราะว่า 7 มันไม่ได้น้อยกว่าความยาวของ word ซึ่ง word มันยาวแค่ 6 ช่องนะครับ มันก็เลยจะออกจาก loop ไปเจอคำสั่ง console.write ข้างล่างนะครับ ก็เลยโชว์ข้อความว่า เฮ้ย มีอักษร a 2 ตัวในคำคำนี้นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของเกี่ยวกับเรื่องของ string สรุปก็คือ string เป็นข้อมูลชนิด array อย่างหนึ่งแต่เป็น array of char คือลิ้นชัก 1 ลิ้นชัก เก็บตัวอักษร 1 ตัวนะครับ ก็มี lab ให้นักเรียนได้ลองทำดู ลองทำกันดูนะครับ ว่าทำได้หรือเปล่า ทั้งหมดประมาณ 7 ข้อนะครับ อย่าลืมส่งให้ได้ให้ทันนะครับ ภายในวันเสาร์หน้า แล้วอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับ ขอให้สนุกกับการทำ lab ครับ สวัสดีครับ